สวัสดีครับวันนี้นะครับkoi2u นะครับจะมาพูดคุยนะครับ แนะนำนะครับเรื่องของจุลินทรีย์นะครับ นี่เป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านนะครับ inbox กันเข้ามาถามผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็บอกเคล็ดลับกันนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ให้จุลินทรีย์เนี่ยมันทำงานได้ดีกองต้องการจุลินทรีย์เพราะอะไรนะครับ ต้องเล่าเรื่องแบบนี้ก่อนครับผมบ่อปลาเนี่ยการเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยมันมีของเสียถูกไหมครับปลาคาร์ฟพวกนี้เนี่ยว่ายน้ำขับถ่ายออกของเสียออกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขับถ่ายของเสียออกมาปุ๊บเนี่ย ของเสียพวกนี้เนี่ยมันจะเข้าไปไหนครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ที่บ่อกรองถูกไหมพอเข้าบ่อกรองปุ๊บเนี่ยในน้ำของบ่อปลาเนี่ยมันมีออกซิเจนมีอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดพวกจุลินทรีย์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะย่อยสลายของเสียตามระบบ ธรรมชาติ แต่ทีนี้เนี่ยจุลินทรีย์ที่เขาเกิดขึ้นมาในบ่อกรองเนี่ย มันมีจำนวนน้อย เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่ามันเกิดมาตามธรรมชาตินะครับ มันไม่ได้เหมือนเป็นแบบ เหมือนอะไรบางอย่างที่มันเกิดตามธรรมชาติกับสิ่งที่เราจงใจให้มันเกิดนะครับ มันก็จะต่างกัน ทีนี้พอมันเกิดตามธรรมชาติมันมีจำนวนน้อย สมมุติมีประชากรจุลินทรีย์1 ล้านตัว ทีนี้เนี่ย ของเสียเนี่ยมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้มันย่อยไม่ทันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเติมพวกจุลินทรีย์ที่เราผลิตกันขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เพิ่มจำนวนประชากรมันเพื่อที่จะให้ย่อยสลายของเสีย จุลินทรีย์เนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่นิยมสุดก็คือเป็นพวกบาซิลัสนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะคอยย่อยสลายของเสียได้ดี มันก็จะมีจุลินทรีย์บางตัวนะครับ ที่คอยย่อยสลายพวกโปรตีนคราบไขมันด้วยก็มีนะครับ แล้วก็บ่อนี้นะครับของผมเนี่ยไม่ได้เติมจุลินทรีย์มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ถึงแม้นะครับว่าเรามีระบบดัมก็ตามนะครับ แต่พวกระบบการย่อยสลายของชีวภาพเนี่ยมันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มันก็จะเกิดฟองผิวหน้าน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าของเสียนะครับ มันจะถูกย่อยสลายไม่ทันนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าแอมโมเนียไนเตรตไนไตรอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยมันก็จะสูงอย่างที่เห็นกันนี้นะครับ เพราะว่าปลาของเราเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำในบ่อปลาเรา นี่นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวนี้เขาเรียกว่า Pure pond bomb หลายๆท่านเนี่ยใช้กันประจำนะครับแต่วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำให้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยลองใช้กันดีกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่เป็นจุลินทรีย์มีชีวิตเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่ามันมีชีวิตมันพร้อมใช้งานในรูปแบบเหมือนกึ่งสำเร็จรูปเหมือนคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเติมน้ำใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปในบ่อกรองปุ๊บเนี่ยมันจะดึงออกซิเจนในน้ำเนี่ยเข้ามาเพื่อให้มันทำงานได้ทันทีเลยนะครับหลังจากที่มันดึงออกซิเจนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานละเริ่มขยายเผ่าพันธุ์เริ่มทำงานกัน1ลูกเนี่ย1กล่องตัวนี้เนี่ยใช้ได้น้ำมากถึง20 ตันเลยนะครับนี่20 ตันบ่อผมประมาณ50 ตันเดี๋ยววันนี้ผมก็จะใส่ประมาณ2ลูกก่อน
Okay.
ตัวนี้นะครับประโยชน์ของมันก็คือคอยย่อยสลายของเสียแล้วก็จะทำงานทำให้ระบบกรองอะไรต่างๆเนี่ยเซ็ตตัวไวขึ้นแต่หลังจากที่เราใส่ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องปิด UV ไว้ก่อน
Okay.
นะประมาณ2วันเพื่อให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก่อนแล้วค่อยเปิด UV กันอีกทีหนึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลองใส่บ่อผมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงน้ำหลังจากที่เราใส่ไปสักอาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายกันดูว่า ประสิทธิภาพเนี่ย ที่มันช่วยเนี่ยมันช่วยได้ไหนทำให้ฟองลดลงไหมน้ำดีขึ้นไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันอีก7วัน7วัน10วันเราจะอัปเดตให้ดูว่าใส่ตรงนี้ไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามกันดูนะครับตอนใส่กันต่อไป ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่จุลินทรีย์ Pure Bomb กันนะครับถึงเวลาที่เราจะทดสอบนะครับว่าการใส่เนี่ยจะได้ประสิทธิภาพขนาดไหนกันนะครับซึ่งการใส่นะครับบ่อผมเนี่ยติดระบบ drum filter ไว้ดังนั้นเนี่ยผมจะใส่ช่องถัดมานะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไปใส่ช่องก่อน drum เนี่ย drum มันจะดักไว้หมดนะครับท่านไหนนะครับที่มีระบบ drum filter นะครับอย่าลืมนะครับใส่หลัง drum เสมอนะครับผมวิธีการใส่นะครับไม่ยากเลยแกะออกมาครับผมมันจะมีตัวจุลินทรีย์ดำๆเนี่ยอยู่ตรงกลางไอ้ตัวนี้ก็เป็นพวกสารอาหารคอยเลี้ยงมันให้มันมีชีวิตอยู่รอดนะครับก็เนี่ยเราวิธีการแกะนะครับก็แกะตรงนี้ออกมา นี่แล้วก็แกะออกมาปึ๊บนี่ด้านในเป็นอย่างนี้เลยนะครับตัวดำๆเนี่ยคือจุลินทรีย์ที่มันมีชีวิตจริงๆนะตัวนี้การใส่เราจะต้องใส่ช่องกรองนะครับแล้วก็จะมีช่องกรองแต่ละช่องเนี่ยมันควรมีออกซิเจนอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาใส่ไปเนี่ย มันจะดึงออกซิเจนที่อยู่ในน้ำเนี่ยใช้เพื่อให้มันกระตุ้นการทำงานของมันนะครับดังนั้นเนี่ยควรมีออกซิเจนตลอดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับทั้งหมดของผมก็จะใส่ทั้งหมด2ลูกด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยที่การทำงานของเขาเนี่ยจะได้ผลขนาดไหนตอนนี้เนี่ยคุณภาพน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นมีฟองมีอะไรต่างๆน้ำก็ยังไม่ใสเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า7วันผ่านไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับผมและตอนนี้เนี่ยเราก็ใส่เจ้าตัวนี้เลย Pure pond bomb พึ่งนี่ตัวนี้นะครับผ่านกันมากี่วันแล้วนะฮะ
7 วันแล้วครับผม
7 วันเลยนะครับแป๊บเดียวเอง7
Okay.
วันแล้วแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันดีกว่าว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปดูกันได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือผิวหน้าน้ำเนี่ยจากเดิมที่เป็นฟองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ before after เลยดีกว่าชัดๆนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยซ้ายมือผมเนี่ยเป็นก่อนใส่เป็นไงฮะฟองเพียบเลยตอนนี้ด้านขวามือผมเป็นไงครับตอนนี้เคลียร์ขึ้นมาประมาณ 80-90% แล้ว แค่7 วันเองนะครับนี่ประสิทธิภาพแค่7 วันเนี่ยก็ สามารถเคลียร์ผิวหน้าน้ำเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับมันบ่งบอกว่าการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ยมันทำงานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าเราใส่ไปแล้วละลายน้ำทิ้งไปเลยนะครับอันนี้อันอย่างแรกนะครับ
Okay.
อย่างที่2นะครับอย่างที่2ก็คือความใสของน้ำตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มใสขึ้นเพราะว่าประสิทธิภาพการย่อยสลายการจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มทำงานมันก็จะใสขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราพึ่งพาจุลินทรีย์อย่างเดียวนะครับเราต้องดูระบบกรองดูอะไรหลายๆอย่างจุลินทรีย์ก็คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้น้ำเราใสนะครับอันนี้ก็ทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาลองวัดคุณภาพน้ำกันดูนะครับว่าก่อนใส่เจ้าตัวนี้และหลังใส่เนี่ยเป็นเช่นไรกันนะครับเดี๋ยวเราจะเทียบด้านซ้ายกับด้านขวากันเลยนะครับก็มาดูกัน ครับผมแล้วก็หลังจากที่เราดูกันแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นประสิทธิภาพการทำงานของตัวนี้เนี่ยชัดเจนนะครับว่ามันทำงานได้จริงนะครับท่านไหนนะครับที่เลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่นะครับแล้วก็สนใจพวกจุลินทรีย์ที่มันใช้งานได้จริงนะครับผมแนะนำตัวนี้เลย
Okay.
Pure pond bomb ครับผมก็สนใจเจ้าตัวนี้นะครับสามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ID @koi2u นะครับหรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมการใช้งานได้นะครับที่เบอร์ 092-797-7979 นะครับแล้วก็เบอร์ 086-545-5434 นะครับโทรมาได้เลยนะครับอันนี้แนะนำนะครับทีเด็ดครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ koi2u นะครับเราก็จะคอยแนะนำสินค้าดีๆนะครับสาระดีๆการสร้างบ่อปลาการเลี้ยงปลาคาร์ฟเรื่อยๆนะครับก็สวัสดีครับ